สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง Artbake นะครับ หลังจากที่มีเพื่อนๆนะครับถามกันเข้ามานะครับว่าผมเนี่ยใช้เครื่องนวดของยี่ห้ออะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยได้พิมพ์ไปขอส่วนลดให้กับเพื่อนๆที่สนใจเครื่องนวดด้วยนะครับ โอเคครับไปดูกันครับ
ตัวเครื่องที่ผมใช้นะครับจะเป็นรุ่น KS-8 นะครับของร้าน King Bakery นะครับซึ่งตัวเนี้ยแรงดีมากนะครับแล้วก็นวดแป้งได้เยอะนะครับนวดแป้งน้อยสุดนะครับที่ผมนวดก็คือแป้งอย่างเดียวนะครับหนึ่งกิโลนะครับแล้วก็มากสุดที่ผมนวดนะครับก็คือแป้งประมาณสี่กิโลนะครับในรอบเดียวนะตัวเครื่องเนี่ยไม่ค่อยร้อนนะครับก็ speed ที่ให้มาก็จะมีสอง speed เป็น fast อ่าเป็น slow กับ fast สอง speed แค่นี้ก็โอเคแล้วครับในการนวดแป้ง เครื่อง spiral แบบนี้เราไม่สามารถถอดตัวเครื่องแล้วก็ถอดเอ่อหัวตีได้นะครับก็เราใช้ในการนวดแป้งเป็นหลัก เวลาทำความสะอาดก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับก็คือต้องพยายามเช็ดเอานะครับแต่ถ้าเราใช้บ่อยๆใช้จนชำนาญเนี่ยไม่เป็นไม่เป็นปัญหาแน่นอนครับอีกอันนึงนะครับตัวเครื่องตัวนี้น้ำหนักเยอะมากนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมโอเคผมชอบนะครับใช้ดีนะก็ตัวนี้นะครับราคาเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับบอกมาจากช่อง ArtBake นะครับที่ร้านลดให้เหลือ สองหมื่นหกพัน บาทก็สนใจนะครับติดต่อไปที่ร้านได้เลยนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นเล็กของเขานะครับของ King Bakery นะจะเป็นรุ่นนี้ครับ KS สาม นะครับนวดแป้งได้น้อยสุดประมาณครึ่งกิโลนะครับแป้งมากสุดนะครับประมาณหนึ่งกิโลครึ่งถ้ารวมส่วนผสมอย่างอื่นนะครับไปอีกก็จะเป็นน้ำหนักรวมประมาณสามกิโลตัวเครื่องแบบน่าใช้มากกระทัดรัดแล้วก็เล็กตัวนี้นะครับราคา หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทถ้าบอกมาจากช่อง ArtBake นะครับเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถ้วนนะครับก็สนใจก็ติดต่อไปที่เพจได้เลยนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับที่ร้านให้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงสิ้นเดือนสิงหาก็ถ้าสนใจนะครับก็ลองติดต่อไปพูดคุยกับทางร้านได้เลยผมติดต่อไปพูดคุยให้แล้วนะครับเรื่องโปรโมชั่นหรือว่าเรื่องส่วนลดก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ